ท่านผู้ชมครับ จากจำนวนผู้เข้าแข่งขันที่มากขึ้นเรื่อยๆ ต่อเนื่องในทุกปี ปีนี้เรามีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดไม่ต่ำกว่า 20,000 คนครับ และเราได้ทำการคัดเลือกให้เพียงเหลือเพียงแค่ 8 คนเท่านั้น 8 คนที่เป็นสุดยอด 8 คนที่หอบความฝันเพื่อฝ่าฟันอุปสรรค ชนะคนกว่า 20,000 คนมาได้ เพื่อยืนอยู่บนจุดสูงสุด เพื่อความฝันเพื่อเปล่งประกายบนฟากฟ้า และเพื่อดาวดวงนั้นครับ
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม
ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงบรรเลงให้คุณก้องไป
แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมาย ที่พอให้ดาวอีกดวง และฉันจะไม่ยอมแพ้ไม่ว่าใครยังไงก็ไม่รับกัน อย่าให้ถอยยังไงในหัวใจของฝันก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันอยู่อย่างไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้สุดใจ จะเป็นดาวดวงบนฟากฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว แม้ต่างความคิด ชีวิตคงไม่เหมือนกัน แต่เหมือนกันตรงที่ความมุ่งมั่นไม่มีวันจะเลิกลา
ต้องเหนื่อยแค่ไหน จะยิ้มก็ น้ำตา เมื่อทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่าได้อยู่เป็นคนสุดท้าย
จะเลิกหน้าเพียงใดก็จะรับมัน ใจถอยยังไงไม่เข้าใจ ฝันก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้ต้องสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่า เพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
และนี่คือ8คนสุดท้ายจาก The Star ของบาร์ควาเด มามามา สุดยอด สุดยอด โอ้โห เสียงกรี๊ดดังตลอดเพลงเลยก็ว่าได้
นี่แค่เริ่มต้นเองนะครับ เริ่มต้นเองนะคุณแฟรงค์ครับ
โอ้โห ยังมาขนาดนี้ในเพลงแรกเท่านั้นนะครับผม
ใช่แล้วนะฮะและตอนนี้นะครับผู้แข่งขันทั้ง 8 คนนะครับก็ได้หมายเลขประจำตัวเรียบร้อยแล้วนะครับและหมายเลขประจำตัวนี้จะอยู่ไปตลอดการแข่งขันจนถึงว่าเราจะได้ The star คนใหม่ของเมืองไทยครับ
ขอทบทวนกันอีกทีครับว่าใครได้หมายเลขอะไรกันบ้างนะครับ หมายเลขหนึ่งน้องสาวของ The star หญิงคนแรกของเมืองไทยที่มีพลังเสียงยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน เกตจินภักดิ์เปียกเลน หมายเลขสองหนุ่มเหนือที่มีอายุน้อยที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ 15 ปีเท่านั้นครับ ไอ้ณัฐพัฒน์ธนนท์กิติยศ หมายเลขสามหนุ่มสุพรรณผู้เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นบนเวทีแห่งนี้ครับกันณภัทรอินใจเอื้อ หมายเลข4หนุ่มน้อยผู้มาจากครอบครัวที่รักเสียงดนตรีดีกรี2ปริญญาว่าที่คุณหมอเก่งวายโยอัศวรุ่งเรือง หมายเลข5หนุ่มที่ก้าวมาบนเวทีแห่งนี้เพื่อความหวังของคนทั้งบ้านครับเซนปฏิภาณหล่อเสถียร หมายเลข6หนุ่มอีสานหมัดหนักผู้รักเสียงเพลงโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ หมายเลข7สาวน้อยที่มีความฝันอยากเป็นนักร้องผู้มีระบำหน้าท้องเป็นอาวุธเกรซนวกชมนชื้นครองธรรม หมายเลข8หนุ่มนักศึกษาแพทย์ร่างเล็กสเปคใครหลายๆคนฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพาเดช นี่คือ8คนสุดท้ายของ The star ค้นฟ้าคว้าดาวปี6ครับ
ครับ เอาละครับรายการ The Star จะเป็นรายการ The Star ไม่ได้เลยถ้าขาดโลโก้ประจำรายการของเรานะครับ
อย่าพูดอย่างนั้นครับ
ทำไมครับ
ต้องเรียกว่าสิ่งสักการะประจำรายการของเราครับพี่โจ้พี่หมาพี่เพชรครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่ๆทั้ง3 ท่านครับ
สวัสดีครับยังจะไม่ให้เอ่ยอะไรเก็บวาจาไว้ก่อนเดี๋ยวไว้เอ่ยตอนหลังคอนเสิร์ตจบทีเดียวเลยแล้วกันนะฮะและทั้ง 3ท่านนะครับไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินแล้วครับเพราะว่าสิทธิ์ในการตัดสินจะเป็นของคุณคนไทยทั้งประเทศผ่านวิธีการโหวตด้วย2วิธีด้วยกันนะครับในปีนี้นะครับ1ทาง
ครับ ใช่แล้ว ครับ
SMS ครับพิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบแล้วส่งมาที่ 4242899 หรือว่ากดดอกจัน 4998 ตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันที่ท่านชื่นชอบแล้วกดโทรออกครับนี่คือ2วิธีที่คุณจะช่วยตัดสินว่าใครคือ The Star คนที่6ของเมืองไทยครับ
ใช่แล้วนะฮะรักใครเชียร์ใครอยากให้ใครได้ไปต่อนะครับเวลาผ่านไปเร็วนะคุณแฟรงค์เนอะ
อย่ามาเผลอๆนะอย่ามาเชียร์กันในใจนะเชียร์กันในใจนี่ไปกันหลายคนแล้วนะจ๊ะนะครับผม
ก็ต้องเชียร์กันนิดนึงใช่ ครับผม ใช่แล้วนะฮะช่วงหน้าเราจะกลับมามันกับคอนเสิร์ตเปิดตัว8คนสุดท้ายจาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
คนฟ้าคว้าดา ว